ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อัญญาครูบาอ่อนน้อย จะพามาที่วัดลัฏฐิกวันเนาะ ที่ตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเนาะเป็นวัด โบราณแห่งหนึ่งที่น่าศึกษาเกี่ยวกับ วัฒนธรรมความเป็นไปเป็นมาของ พระพุทธศาสนาในแถบถิ่นอีสานเนาะ เมื่อเราเข้ามาก็จะมีป้ายแล้วก็มีชื่อหลวงพ่อเจ้าวาดท่าน แล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเป็นศาสนาโบราณเนาะเป็นโบราณ นี่ก็จะมี แต่ละจุดเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดศาลาบุรพาจารย์ที่สร้างวัดสร้างวามา นี่ก็จะเป็น หอ รอยพระพุทธบาทนะ ก็จะมีรอยพระพุทธบาท อยู่ตรงนี้ เนาะ ถัดมาจากนั้นก็จะไปดูภาพฝาผนังเนาะเป็นสิมโบราณสิมเก่าโบราณมากเท่าที่เคยเห็นมาก็จะมีภาพวาดที่เราเห็นนี่แหละ เป็นภาพวาดฝาผนัง ขึ้นตรงกับกรมศิลปากรเนาะ พระพุทธรูปโบราณเก่ามากใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะไป เยี่ยมชมได้เนาะ นี่โครงสร้างหลังคาก็จะ โอ้ดีมากเลยเนาะโครงสร้างโบราณเป็นการเอาไม้มาทำโครงสร้างหลังคา
มุกดาหาร
นี่มีหินเนาะปักเป็นเขตวิสุงคามสีมา ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นี่ เป็นโบสถ์โบราณ นี่ก็จะเป็นซากเจดีย์หินเจดีย์โบราณเนาะ ก็ ผุพังไปตามกาลเวลา แล้วก็จะมีองค์เจดีย์ เนาะ ลายสีโคตรบูรณ์ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในกันเนาะอันนี้คือองค์พระธาตุ องค์พระธาตุพนมลักษณะคล้ายๆกับพระธาตุพนม เป็นวัดเก่าแก่โบราณเท่าที่เคยเห็นมาในจังหวัดมุกดาหารเนาะพอดีเราผ่านไปเราก็เลยได้แวะไปเยี่ยมชมบรรยากาศตรงนั้น เข้าไปในวัดนี่โอ้เหมือนมีมนต์ขลังมากเนาะเป็นมนต์โบราณ ภาพแกะโบราณเนาะเป็นแกะหินทราย ในสมัยโบราณสวยงามมาก น่า ไปดูไปศึกษาดูเนาะ ส่วนประวัติความเป็นมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้พิมพ์เข้าไปเลยวัดลัฏฐิกวันเนาะตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร นี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งก็จะถ่ายทอดถึงลักษณะตั้งแต่ พระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ตรงนี้ เข้าไปดูได้เนาะที่วัดลัฏฐิกวัน อันนี้ก็จะเป็นยอดหอวิหารเดิมนะก็จะเป็นไม้ ที่สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอปางปรินิพพานของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะมีโลงทองที่เขานิมิตข้างในก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธเจ้าก็จะมีเสนาอามาตย์ ต่างๆที่ห้อมล้อมณสถานที่ตรงนี้เนาะมีทั้ง พุทธศาสนิกชน แล้วก็เสนาอามาตย์ที่ถวายเครื่องไทยธรรมอะไรต่างๆรวมถึงภาพตรงนี้จะเป็นพระสงฆ์ ภาพที่เราเห็นตรงนี้ก็ที่เอาหัวไปแตะเท้าก็คือพระกัสสปะเนาะ ก็สร้างขึ้นในสมัยโบราณเนาะนี่หอก็ โบราณมากเนาะอาจจะผ่านการบูรณะมา บ้างแล้วเนาะแต่ก็ยังคงสภาพของความเป็นโบราณให้เราเห็นอยู่ ฉะนั้นก็เอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายว่าแต่เพียงเท่านี้เนาะใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญไม่คิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการขอเจริญพรเนาะ